แต่ว่าข่าวแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลยคุณผู้ชม เป็นเรื่องของเหยื่อครูพละคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เป็นครูพละชอบส่งรูปทำอนาจารวิดีโอคอลไปให้เด็กนักเรียนก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กนักเรียนหลายราย
อืม
ล่าสุดมีอีกนะคะ คือเกิดไปแล้วแหละ แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยเขา save รูปเขา save คลิปเอาไว้ แล้วทางโรงเรียนบอกว่าอะไรรู้ไหมลบไปซะ
ทำไมคะ อ้าว
ทางโรงเรียนบอกให้ลบ
แล้วดำเนินการอย่างอื่นอะไรให้อีกไหม
ไม่
ก็ไม่
ก็ลบไปบอกให้ลบไปแต่เด็กไม่ลบ
สั่งลบอย่างเดียว ค่ะ
เรื่องมันมาแดงเพราะคุณพ่อคุณแม่เขามาเจอรูปในโทรศัพท์ลูก
อืม
นี่เป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างนะคะ ตรวจสอบทุกอย่างนะคะ ว่าลูกมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเราไปดูเรื่องนี้กันนะคะ
ค่ะ
ครูพลค่ะ
อื
จำได้นะ
มอืม
เหยื่อครูพลนะคะที่มีพฤติกรรมวิดีโอคอลมาหาลูกศิษย์แล้วทำอนาจารซึ่งเป็นครูพละนะคนนี้เป็นรายที่2ละเป็นนักเรียนอายุ
ค่ะ อืม
16 ปี แต่เจ้าตัวไหวตัวทัน แอบเก็บหลักฐานแจ้งเตือนเพื่อนและรุ่นน้องให้ระวัง
อืม
กรณีนี้ผู้ปกครองคนหนึ่งออกมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.5 โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี ครูสอนวิชาพละแน่นอนแหละเป็นครูผู้ชาย
ค่ะ
นะคะวิดีโอคอลมาหา แล้วทำอนาจารโชว์ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วค่ะ
อืม
หลายเดือนมาแล้วนะคุณผู้ชมนี่จะปลายปีละแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยลูกสาวไม่กล้าบอกใครเลยเพราะว่าไปแจ้งฝ่ายปกครองมาแล้ว ครูฝ่ายปกครองแหมเอาจริงๆถ้าพูดอย่างนี้เหมือนช่วยครูช่วยโรงเรียนด้วยกันไม่ได้ช่วยเด็กนักเรียนเลย
ค่ะ
บอกให้เด็กลบรูปลบคลิปออกไปแล้วเธออย่าไปบอกพ่อแม่เธอนะเธออย่าไปบอกผู้ปกครองเธอนะ
อืม
มันได้เหรอคุณผู้ชม
อืม
ครูทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะแต่ปรากฏว่าเรื่องมาแดงขึ้น เพราะอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องคนนี้น่าจะเลี้ยงลูกแบบใกล้ชิด
ค่ะ
พูดคุยกันเป็นอย่างดีในครอบครัวนะคะ ปรากฏว่าผู้ปกครองไปดูโทรศัพท์ลูกแล้วเห็นว่าลูกเนี่ยเซฟรูปภาพแล้วก็แคปหน้าจอตอนที่ครูพละทำอนาจารเอาไว้
อืม
ล่าสุดนางสาวปรัญญาวันชัยสืบสสเขต2จันทบุรีพร้อมทีมงานไปพูดคุยกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.5 แล้วนะคะก็เลยรู้ว่าไม่ได้มีคนเดียวเด็กนักเรียนคนที่1เล่าให้เพื่อนฟังเด็กนักเรียนคนที่2ก็ถูกครูพละคนนี้ส่งรูปมาให้เช่นกันดังนั้นค่ะเด็กนักเรียนคนที่2เลยบอกว่า เราพูดคุยถ้าครูวิดีโอคอลมาเนี่ย
ค่ะ
คุยกับครูไปเลย ครูจะทำอะไรก็ให้ครูทำไป
อืม
ครูจะทำอนาจารในวิดีโอคอลอะไรก็ทำไปแต่ว่าเด็กนักเรียน save วิดีโอไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ save รูปเอาไว้เลยเก็บหลักฐานไว้เพื่อจะเอาผิดและจะได้ไม่ให้เพื่อนๆและรุ่นน้อง
เขาก็มีของเขาอันนี้ก็คือเราถาม
ได้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเด็กฉลาดมากนะคะ
แล้วเขา
ค่ะ
สองคนที่เป็นเหยื่อคุยกัน
บอกว่ารู้ไม่ได้ไม่รู้แล้วที่หนูบอกว่ารู้แหละแล้วเขาบ
ไปฟังเด็กค่ะ
ของเราเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนไหนคะ
เดือนสิงหาค่ะ
รู้แล้วว่ามีการคุยแบบนี้มีการวิดีโอคอลมาหาเพื่อนเราใช่ไหม
ใช่รู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะกลับมาทำแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าก็หนูเป็นเพื่อนสนิทกันเขาไม่คิดหรอกว่าหนูจะเล่าให้กันฟังอะไรอย่างงี้แต่พอเป็นอย่างนั้นหนูก็เลยบอกเขาไปว่าโอเค หนูไม่รู้อะไรเรื่องของเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้รู้อะไรของหนูก็เหมือนเป็นการแบบ คุยไปเพื่อล่อซื้อเขาด้วยอะไรอย่างงี้ เก็บหลักฐาน
คือลักษณะการคุยก็คือเชิงแบบเหมือนเขาจะคุยชู้สาวกับเราอะไร
ใช่เชิง18บวกเขาจะขอโทรขอคอหนูก็ไม่ไม่นี่ ไม่ขอเพราะว่ากลัวแบบถ้าเปิดมาแล้วเขาทำแบบเพื่อนอย่างเงี้ยหนูตกใจแน่เลย
เป็นไงเด็กฉลาดเนอะ
น้องบอกตกใจนะแต่ยังมีสติดีนะคะพี่กรณ์
ใช่ ค่ะ
คือทางสสปรัญญาวันนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพาเด็กทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปพบกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนายายอามค่ะไปแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์ฝ่ายปกครองด้วยเลยนะคะในมาตรา157เพิ่มค่ะเพราะว่ามีหลักฐานที่ระบุได้เลยว่าคุณครูฝ่ายปกครองคนนี้เป็นคนสั่งให้นักเรียนลบคลิปแล้วก็ภาพทั้งหมดออกแล้วก็รับปากด้วยว่าจะดำเนินการกับครูพละคนนี้ด้วยนะคะครูพละรายนี้กำลังอยู่ระหว่างการถูกออกหมายเรียกมาสอบสวนค่ะ
ผู้ปกครองว่ายังไงผู้ปกครองบอกว่าตั้งแต่ทราบเรื่องจนไปแจ้งความแล้วก็มีข่าวออกมาปรากฏว่ายังไม่มีครูคนไหนติดต่อมาพูดคุยหรือว่ามาสอบถามคุณพ่อคุณแม่น้องเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
เป็นห่วงเด็กหรือเปล่าอย่างเงี้ย ทางโรงเรียนยังไม่มีติดต่อมาเลยนะคะมีเพียงเจ้าหน้าที่เขตการศึกษาจันทบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดูแลสภาพจิตใจของน้องแล้วก็รับว่าจะติดตามเรื่องให้เท่านั้นค่ะนี่ออกข่าวอีกรอบแล้วนะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เขตการศึกษาจันทบุรีหรือว่าโรงเรียนของน้องคนนี้ ต้องเร่งด่วนแล้วนะคะความคืบหน้าเป็นยังไงคุณครูคนนี้เอามาสอบสวนเอามาสืบหรือยังหรือว่ามีการลงโทษอะไรหรือยังถามนักเรียนคนอื่นหรือยัง
ก็นี่ไง
ตามให้ด้วยค่ะโอ้โห
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะไปแจ้ง157กับคุณครูปกครองรายนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอการตรวจสอบ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย